การติดตั้ง USB Cross นะครับ เราจะเริ่มถอดตั้งแต่ชิ้นไหนมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มบอกให้ทีละชิ้นเลย เริ่มจากหน้ากากวิทยุก่อนนะครับ ดึงได้เลย ถอดหน้ากากวิทยุก่อน จากนั้นเอาประกับด้านข้างตรงนี้ออก จากนั้นเปิดเก๊ะออกมา ดึงตัวล็อกโชคออก แล้วก็บิดเก๊ะไปทางซ้าย แล้วก็ทางขวา เก๊ะหน้าก็จะหลุดออกมา จากนั้นเราจะต้องถอดคอนโซลชิ้นใหญ่ แล้วก็ตามด้วย จอแอร์ แล้วก็ตัวประกับซ้ายขวานะครับ เนื่องจากว่าเราจะใส่สวิตช์ตรงเนี้ย มันต้องถอดทั้งหมดนี้เลย เพื่อที่เราจะเดินสายมาจ้ำกับปลั๊กตรงนี้ ด้านในตรงนี้นะครับ เริ่มต้นก็คือเอามือดึงเลย ทีละชิ้น ทีละชิ้นนะครับ แล้วก็ดึงฝั่งนี้ ชิ้นใหญ่ก็จะหลุดออกมาแล้วนะครับ ส่วนจอแอร์ดึงได้เลย ซ้ายขวา แล้วจะมีปลั๊กตัวเดียวนะครับ ถอดปลั๊กตัวนี้ออก บีบตรงร่องนะครับ แล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ จากนั้นด้านนี้กับด้านนี้ถอดวิธีคือดึงตรงๆเลยนะครับ ดึงตรงๆออกมาเลย ไม่มีน็อตอะไร ทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็เอามือผลัก ผลักฝาปิดออกมาจากด้านหลัง นี่นะครับ เราจะเอา ยู เอส บี ค่อยๆลอดสายตามเข้าไปนะครับ ลอดตามรูไปเลยถ้ามันสลับด้านมันจะกดไม่เข้านะครับ แต่ถ้ามันถูกด้านแล้วอย่างเงี้ย ถ้าสลับด้านมันจะกดแล้วมันจะติดล็อกไม่เข้าอย่างเงี้ย ก็คือเราเพียงไว้ผิดด้าน ก็คือให้ให้สลับด้านกัน แล้วยังไม่ต้องกดให้มันสนิทนะครับ เพื่ออะไร เผื่อเราติดตั้งแล้ว ยู เอส บี เสีย เขาเนี่ยมันจะได้ดันออกได้ง่าย ถ้าเราติดสนิทไปแล้ว แล้ว ยู เอส บี เกิดใช้ไม่ได้ เขาเนี่ยรื้อยาวเลย อย่างนั้นให้คาไว้ประมาณนี้ก่อน แล้วไปต่อสายเพื่อเทสก่อนนะครับจากพอเราลอดสายออกมาแล้วนะครับ สายเราอะเราจะเอาลงรูด้านล่างลงไปเพื่อให้มันลอดลงรูนี้ลงมานะครับ ผมก็จะเอาสายลอดลงไปรูด้านล่าง ค่อยๆยัดลงไป ต่อมาเราจะต้องเปิดตัวนี้ขึ้น ซ้ายขวา หาไขควงปากแบนตัวเล็กก็ได้นะครับ จิ้มเพื่อปลดล็อกไปเกียร์ว่างก่อนเอาอย่างเงี้ยผมจิ้มแล้วผมปลดล็อกไปเกียร์ว่างเพื่อที่เราจะเอาตัวนี้ออกได้ง่ายขึ้น เราจะเห็นสายที่เราแหย่ลงไปโผล่ออกมาอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ดึงสายลงมาจนให้สายมันตึงเลย จากนั้นแนววางสายก็คือเราจะวางมาตรงนี้ ก็คือยกตรงนี้ขึ้น มันยกได้เลยมันไม่มีน็อตนะครับ ยกขึ้นทั้งหมดเลย หลังจากเราเปิดคอนโซลขึ้นนะครับ แนวทางเก็บสายไฟ ก็คือลอดมาลอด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  เพื่อที่เราจะมาจ้ำกับที่จุดบุหรี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ยกขึ้นได้เลยนะครับ เราก็ถอดปลั๊กมันออก อันนี้ถอดปลั๊กมันออกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นำสาย Y socket ตัวเนี้ย ด้านหนึ่งอ่ะเราก็เสียบกลับเข้าไปที่เดิม อีกด้านหนึ่งเราก็เอาปลั๊กเสียบกลับเข้ามาที่ปลั๊ก Y socket นะครับ ถ่ายทำคนเดียวมันก็อาจจะ ยากนิดนึงนะครับ อันนี้คือจะเป็นปลั๊ก Y socket ที่เสียบแล้ว จากนั้นเราก็จัดเก็บสาย เราก็เอาเก็บสายเข้าไว้ด้านในนะครับ เท่านี้ละที่เหลือคือเราประกอบแล้ว ให้เช็คดูให้ดีว่าสายไฟว่ามันไม่ได้ทับ มันไม่ได้ว่าเวลาเวลาเราประกอบแล้วมันจะไม่ได้ทับ จากตัวล็อกใดๆนะครับ เราขยับให้ทุกอย่างมันตรงล็อกหมดทุกอย่างนะครับ สังเกตล็อกเนี่ยตัวกิฟสีส้มนะครับ อย่างถ้ากดลงมันจะดังกรึบ ทุกจุด ไม่มีอะไรติดค้าง อ่า อันนี้คือประกอบประกอบแล้วไม่มีอะไรติดค้างนะครับ จากนั้นลองสตาร์ทดู อ่า เมื่อเรา on สวิตช์ปุ๊บ เราจะเห็น เราจะเห็น อ่า ตัวไฟเนี่ยแสดงเป็นสีฟ้าขึ้นมา อันนี้ผมจะลอง test เสียบชาร์จดูนะครับ อันนี้คือชาร์จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นสัญลักษณ์ชาร์จแล้ว เท่านี้คือเสร็จแล้วที่เหลือเราก็ประกอบกลับตามเดิม เริ่มจากแผ่นปิดตัวนี้แล้วก็ไล่ประกอบไปเรื่อยๆเลยนะครับ